สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ช่อง เอ ซี Louis Marie ของเราจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกีฬายอดฮิตที่
คลิปคลิปคืออะไรวะเจ๊
คลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับคือกีฬายอดฮิตนะครับของเด็กๆวัยรุ่นนะครับ คือบาสเกตบอลนะครับ โดยวันนี้นะครับอ่านนำตัวเองพูดชื่อเล่นให้ผู้ชมฟังครับ
ชื่อโบมครับ
เออชื่อยูโรครับ
ชื่อยอดครับ
พี่บิวครับ
โค้ชเก๊กครับ
นนท์ครับ
ครับวันนี้พวกเราหกคนนะครับได้แบ่งทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเมื่อกี้เราได้โอนออกจับคู่นะครับ ทีมมัสยอดประกอบด้วยนี่ครับยูโรและนี่ครับอยู่นี่อยู่นี่นี่นนท์ทีมมัสยอดนะครับส่วนทีมของบิวนะครับก็มีน้องเขานะครับสุดหล่อครับบูม
อ่ายืนไม่เป็นที่เลย อ่าครับผม
บิวแล้วก็นู่นครับเนี่ยผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดเจมส์ครับผม
โอ้โห
คือวันนี้เราจะมาเล่น O U T กันครับ
กติกาเป็นไงบิว
ทำไมต้องใช่ด้วย
อ่ากติกาเป็นไงครับ
ไอ้กาไม่ไม่สนใจเลยนะ
ไม่สนใจครับ
กติกาก็คือ ไม่ใช่อธิบายได้ไหมผมลืมไปแล้ว
เอามึงคนอธิบายดิ มึงก็อธิบาย
ก็ก่อนเลย
ให้คนทำท่าถ้าเกิด
เอ่อยังไงนะผมขอคิดก่อน
ชุดลง
โอเคอ่ะเดี๋ยวช่วยถือเดี๋ยวช่วยถือ
เอ่อ ไม่เป็นไรครับต้องมีลูกค้าอยู่อ๋อ
ซันเตอร์
จะยังไงครับ
เราเล่น O U T กันมาเซ่วันนี้
วิธีการคือ
วิธีการคือเราจะให้แบ่งทีมสามคน
อืม
ก็แบ่งไปแล้วเมื่อกี้นี้เป็นทั้งหมดสองทีม
ก็แบ่งไปแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว อืม
โอเคให้สองทีมเนี้ยไปแข่งกันเองก่อนเพื่อหาผู้ชนะของสองทีมแล้วเอามาเจอกันพอแบ่งสามคนปั๊บให้โอนให้ออกว่าใครเริ่มก่อนแล้วพอเจอคนที่เริ่มก่อนปั๊บคนนั้นสามารถคิดท่าวงเล็บต้องเป็นท่าประหลาดเท่านั้นนะห้ามแบบว่ายืนหันหลังหรือว่ายืนชูดปกติ
อืม ไม่ใช่ว่าหันหลังก็ประหลาดแล้วนะ
ไม่หันหลังไม่ประหลาดครับ
โอเคโอเคครับ
อ่า จากนั้นพอได้ท่าประหลาดปั๊บถ้าคนแรกสามารถชูดลงคนต่อไปต้องทำท่าให้เหมือนคนนี้แต่ถ้าเกิดคนแรกชูดไม่ลงคนต่อไปจะได้สิทธิ์ในการคิดท่าใหม่
อืม ซึ่งเป็นท่าอะไรก็ได้
ท่าอะไรก็ได้
ที่ไม่ซ้ำกัน
ใช่ท่าอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำ
แค่แปลกๆนะครับแล้วก็บอกผู้ชมก่อนนะครับนอกจาก
ได้เห็นภาพประหลาด
ถ้าเกิดเจอคนเจอคนแพ้ปั๊บคนแพ้โดนลูกบาสอัดใส่ตูดครับโน้ตอะไรนี่
อ่ะ test test โอ้ อันนี้เป็นการอันนี้เป็นการซ้อมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดอนนท์ลองลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างที่ทำไง
รุนแรงอะเนี่ย
มามา
อ่ะหันฟิวหันครับ อ่าอย่างนี้นะครับ
อันนี้มันเบาไปเบาไป
โอเคอันนี้เป็นการซ้อมเดี๋ยวของจริง
อ่าแล้วถ้าคนชนะก็ยืนตบมือ
คนชนะก็อย่างนี้
ยืนตบมือ
ถูกต้องเดี๋ยวบอกผู้ชมก่อนนะครับนอกจากแข่ง O U T แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใช้ทีมเดียวกันเนี่ยครับแข่งเป็นทีมด้วยอ่าหนึ่งเกมใครแพ้เดี๋ยวมีบทลงโทษ
เอ้าไม่ใช่บอกผมด้วยครับ
อ่ะก็เมื่อกี้มึงพูดเอง
เอาละ
อ่ะเดี๋ยวมา O U T กันก่อนครับไป
เอ้ยอะไรนะ E U T นะ
O U T ไป
อ่าโอเคมา
ไปครับมา
อ่าได้เวลาป่ายิงฉุบครับ
ใครชนะได้เลือกก่อนว่าจะเล่นก่อนหรือหลังนะ อ่าเลือกจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง
เล่นก่อนครับ
เข้าทางเข้าทางเข้าทางโอเค
เอามามาโอ้น้อย ออกคนออกคือคนสุดท้ายนะน้อยออกอีกแล้ว
โถ
อึ๊บเหรอเซอร์
คนที่สอง
อันนี้เริ่มก่อน
โอ้
เฮ้ย
เอาท่าอะไรไม่รู้เนี่ย
แล้วมันท่าอะไรนั่นน่ะเมื่อกี้เอาบูมบูมต่อบูมต่อ
โอ้เป็นไงบ้างครับสุดยอดไหมครับสุดยอดไหมครับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่าไม่แปลกเท่าไหร่อ่ะมาเซอร์
ทำไง ทำไงครับ
ให้กรรมการตัดสินดีกว่าสองคนว่าท่าเมื่อกี้แปลกพอไหมมาเซอร์
แปลกแปลกพอจบแปลก
เอาแปลกพอ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะบูมพร้อมนะบูม สาม สอง หนึ่ง
โอ้โห มันจะไม่
เรียบร้อยติดโอ
มันจะไปลงได้ยังไงอะ
อันนี้ติดโอนะมาเซอร์ท่าไม่แปลกท่ามันยากอ่ะโอเคผมจะยืนตรง ระหว่างเหลี่ยมตรงนี้ครับ
ทำอะไรก็ทำเถอะกูรอดูชูดอยู่เนี่ย
โอเคป่ะ
หนึ่งสองสาม
ถ้ามันลงนะไม่มีใครทำได้หรอกเชื่อดิ อ่ะเจมส์ยาวตรงไหน
เอาแล้ว
ว้ายไม่ลง
ฉีดยาให้ฉันตายไป
ว้ายไม่ลง
กูรู้กติกา
เฮ้ยท่าแปลกท่าแปลกเฮ้ยท่าแปลกถ้าไม่แปลกแพ้เลยนะเอ้า มีท่าอะไรของมันเนี่ย
เคสกัน เอ้ยโอ้โหเอ้ย
เอามาเซอร์อันนี้อันนี้คืออันนี้คือแพ้แล้วเหรอครับ
แพ้แล้วครับแพ้แล้วครับ
อ้าวแล้วใครคือผู้ชนะ
ก็กูถามมึงอยู่นี่ไง
อ่ะงั้นก็เริ่มใหม่เป็นกติกาใหม่อะเพิ่งตั้งเมื่อกี้นี้
เท่ากับว่าเมื่อทีมบิวเอ่อชูดลงท่าแปลกแค่คนเดียวใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนชูดท่าแปลกลงมากกว่าหนึ่งคนชนะแล้ว
จริงๆตอนแรกผมนึกว่าไอ้นี่มาเซอร์พอไอ้บูมมันชูดไม่ลงใช่ไหมผมก็ได้ท่าใหม่แล้วถ้าผมชูดไม่ลงมันก็ผัดกันไปเรื่อยๆไง
อ้าวแต่มันก็ต้องติด O แล้วก็ U T ที่มึงบอกตอนแรกกูเข้าใจอย่างนั้นน่ะโกงเหรอเหลี่ยมเหรอ
ไม่มึงก็แพ้แล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องมาเหลี่ยมดิกูนะ อ่ะตอนนี้ครับถ้าทีมเราชูดลงท่าแปลกสองครั้งเมื่อไหร่ก็ ชนะ แล้วทีมนี้จะโดนลงโทษในการ
โอเค ได้ได้ มาเซอร์ต้องแปลกที่สุดนะถ้ามาเซอร์ไม่แปลกครั้งนี้แพ้ไปเลยนะเข้าใจไหมครับ
ครับผมมาสเตอร์จะชูท่าที่แปลกที่สุดครับ
อืม
ต้องอยู่ไหนได้บ้างอะตรงไหนก็ได้
ได้หมดเลยครับ
ตรงนี้แล้วกันหนึ่งสอง สาม
โอ้ย
เสียวเสียววูบเสียววูบ เสียววูบ เกือบแล้วเกือบแล้วคนถ่ายเสียวแล้วสิ
มามา
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนผู้ชมครับถ้ามาสเตอร์ยอดถ้าสองคนนี้ลงก็ชนะอยู่ดีเพราะว่ามันลงแค่ครั้งเดียว โอเคครับสบายมาก
โอ
โอ้
ยไม่ลงไม่ลง้โอ้ย
ตอนนี้ความหวังอยู่ที่
ยูโรครับยูโร
ยูโร
เฮ้ยเอาดีมันใช้กุชชี่เตะด้วยมาซะดูดิไม่กลัวดำด้วยโอ้โหยโอ้ยไม่กลัวดำจริงเหรอเนี่ย
ได้แล้ว นี่เดาะแล้วก็ชูด วู้ฮู้ โอ้โหไม่ลงครับผม
<laughs> เราเอาไงครับทีนี้ไม่มีใครลง
แล้วไงต่อ
ก็ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดสมมติไม่มีใครลงอ่ะเราก็ต้องต่อไปเรื่อยๆมาเซอร์
ก็ต้องต่อไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแล้ว
เออเพราะฉะนั้นตามเมื่อกี้เราซ้อมครับผมโอเคเริ่มใหม่โอเคครับเปลี่ยนกติกาใหม่
อ่ะงั้นเลย งั้นงั้น ไม่ไม่ใช่อ่ะนนท์พูดกติกาหน่อยครับอ่ะผู้ชมครับนี้อันนี้ให้นักให้นักบาสผู้ช่วยช่วยแนะนำกติกาที่ถูกต้องดีกว่าอ่ะเชิญครับเราต้องไง
เปลี่ยนกติกาใหม่
ก็กติกาใหม่
ครับ
O U T นะครับ ให้ทีมฝั่งนู้นไปชูตถ้าสมมุติเขาชูตตรงไหนลงตรงนั้น คนต่อไปที่เขาเขามาต่อก็ต้องชูตให้ลง
อืม
ถ้าคนต่อไปชูตไม่ลง เขาก็จะมีสิทธิ์เปลี่ยนท่าได้ครับ
อืม
อ่าแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อย
ใช่ครับ จนเหลือหนึ่งคนแล้วก็เอามาแข่งกันสองทีม
ๆสุภาพดีนะมาเซอร์ใช่ครับเออวันนี้จะมาเล่น
อืมสุภาพ
O U T กันนะครับ
ไป
เอาโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มโอนออกใหม่หมดเลยทุกอย่าง
งั้นงั้น ฮะไม่ต้องดีก็
ทุกอย่างหมดเลย
ไม่ต้องแล้ว เริ่มมานะไม่ใช่แบบไม่ลงแล้วไม่เอาใหม่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นพร้อมนะ แป๊บนึงนะสาม
ระวัง scoreboard นะระวัง
สอง
scoreboard นะ
หนึ่ง ไป
โอ้โห
โอ้ย
ครับ
เฮ้ยมันท่าปกติเนี่ยเดี๋ยวถีบออกนอกสนามเลย
พี่น้องกันมันโคตรโหดนะ
ท่าประหลาดนะแพ้นะพร้อมดิพร้อมดิดูยังไงก็ท่าธรรมดาเนี่ย
อย่าไปบัฟน้องดิน้องมึงเราจะชูดไอ้หานี่แม่งก็ นี่
เฮ้ย ผมรู้มาเซอร์ไม่เชื่อหรอกใช่ไหมว่ามันจะลงอ่ะผมเองก็ยังไม่เชื่อเลยว่ามันจะลงด้วย
ก็คุยกันอยู่ว่าจะลงหรือเปล่าไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าไปชน scoreboard หล่นกูเลิกกูไปรอที่ห้องนะ
มาเซอร์เชื่อผมไม่มีทาง
ไม่มีทางไม่โดน
<laughs> มา สาม สอง
โอ้โห
อุ้ยมาเซอร์ มาเซอร์ก็เห็นว่ามันเฉียบไปนิดเดียวเองอะ
ครับเห็นครับผมอ่ะดูได้ปะ มาแล้วโอ้โห แป้นสูงไปนิดนึง โอ้คือท่าแปลก
เออได้ได้ยืนเต้นเนี่ยยืนเต้นอ่ะยืนเต้นอ่ะ
โอ้ฉลาดมากครับผมแค่สายตูดก็เป็นท่าแปลกได้
<laughs> โอ้ยไม่เห็นจะลงเลยทำท่าอะไรดีเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เกือบโดนหัวตัวเอง
มันเมื่อไหร่จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมกูลงไปซื้อไอติมกินก่อน
มัน <laughs> มันไม่มีวันแพ้ เฮ้ยท่าแปลกนะท่าแปลกนะ โอ้โห
นี่เขาวิ่งไปแล้วว่าโอ้โหมันมันไม่แปลกตรงไหนเลยครับเนี่ย เดี๋ยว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 เข้าจากล่างขึ้นบนไม่ได้ไม่นับนะครับ หนึ่งสองสาม นี่ เออแปลกจริง
เดี๋ยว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 ผมสานต่อเองสานต่อเอง
เอาก๊อปปี้ทางกันได้ด้วยเหรอ
ไม่ผมไม่ได้ก๊อปมันยืนตรงนู้นผมยืนตรงนี้
ตรงนู้นยังไม่ลง มึงไปเก็บมาเดี๋ยวนี้เลยนะ กระจกไอ้ แตกเมื่อไหร่กูไม่รู้เรื่องด้วยเลยเนี่ย
อื้อ
อ่า
เฮ้ย
กลับไปที่เจมส์
เมื่อไหร่มันจะจบอ่ะมันเซอร์
อันนี้ layup ธรรมดาไม่ใช่เหรอครับ
เออมัน layup
อันนี้อันนี้ผู้ชมถามครับผมนี่มัน layup ธรรมดาไม่แปลกไม่ใช่เหรอครับ ไปหลังไปหลัง
ให้สามคนตัดสินว่าท่าเมื่อกี้แปลกไม่แปลกครับ
แปลกแปลกแปลกถือว่าแปลกถือว่าแปลกครับผมแปลก
แปลกใช่ไหมครับ
แปลกแปลกใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้ อันนี้คือแปลกเหมือนกัน
โอเคครับมันนี่มันนี่มันนี่
ถ้า ถ้าชูแล้วเหมือนเล่นโบลิ่งอยู่
อย่ามั่ว เฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำท่าเดียวกับบูมเหมือนกันครับแต่ยืนตรงนี้ ผมจะโยนโบลิ่ง ไม่เอาดีกว่า
ทีมกูง่วงแล้วล่ะ ทีมกูอยากจะอยากจะอยากจะลงไปทีทีมแล้วเนี่ย
เราต้องมั่นใจว่าเราจะทำได้
ครับเรามั่นใจครับ ครับเรามั่นใจครับ มึงดูหน้าเพื่อนมึงก่อนเลยบิว มึงมึงดูหน้าเพื่อนมึงก่อน
เสร็จแล้วโทรเรียกด้วยนะ
กินชาบูดีกว่า รอดีกว่า
รอสามสองหนึ่ง
มึงชูแต่ร้านปาโก้ยังไม่ปิดร้านจนเขาเลิกกิจการแล้วมึงชูไม่ลงเลยเนี่ย
สามสองหนึ่ง ไปสามสองหนึ่ง ไป ลงแล้ว
หนึ่งสองสาม ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ลง
มาเสื้อทำอะไรอ่าทุกคนดูดีนะครับกุชชี่แท้นะครับคู่ละสี่ห้าหมื่นเอามาทำงี้
นี่ เด้งดอกบอลขึ้นมาแล้วก็ชูดครับ โอ้โหนิดเดียว
เฮ้ ย ไอ้นนหนาวเลยเมื่อกี้นี้นนแบบ
เกือบแล้วเกือบแล้วยอดยอด ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ตัวสั่นกึกๆเลยอุ้ยนอนอยู่ตรงนั้นเลยเหรอดูความห่าง โหบ้าไปแล้วสามสองหนึ่งไป
อุ้ยเหี้ยเบี้ยว
โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวเอานิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวห่างนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สามคนไม่มีใคร
ทีมเออสามคนไม่มีใครออกเลยนะ
ไม่มีใครใครตายเลยมึงอะแพ้
ทีมนี้ต้องแพ้ดิเพราะทีม
เอาใช่เหรอผมแพ้ครับ
ทีมทีมคุณออกไปอะแต่เราไม่มีใครออกอะ
งั้นปล่อยปล่อยให้ฉุบครับมาเถอะ
งั้นในนี้ โอ้โห
โอ้โห
เล่นพนันเพื่อมาฝังฉุบ
โกง
นี่ไงชูลูกโทษเลย
เออชูลูกโทษ
เอาชูลูกโทษก็ได้ถ้าเกิดสองทีมส่งตัวแทนมาคนเดียวถ้าเกิดชูลูกโทษไม่ลง
ไม่เอา sudden death เลยใครเข้ามากกว่ากันเลย
เออคนละลูก ก็คนละลูกก็สามคนละคะแนนคะแนนคะแนนเนี่ยรวมกัน
อ่ะ
เนี่ยเอาเลย
อ่าโอเคได้ได้ได้
เนี่ยเนี่ยตรงจุดโทษเนี่ยอ่ะ
โอเค
เนื่องจากเสมอกันนะครับเดี๋ยวจะชูจุดโทษโดยการทีมหนึ่งสามคนก็คนละลูกก็ทีมหนึ่งก็สามแต้มดูซิว่าทีมไหนได้คะแนนมากกว่ากันก็ชนะถ้าเสมอกันเดี๋ยวมา sudden death กัน
<laughs> โอเคครับมาเซอร์
โอเคครับ
โอเค
ห้ามเกินเส้นจุดโทษนะครับ ได้ไหมเอาแล้วครับ
โอ้ ดีใจครับดีใจ
ดีใจครับพวกเราครับพวกเราครับมองกล้องมองกล้อง
ดี นั่นแหละไปเลยไป
เขาเขาชูถ้าชูไม่ลงเฮดังๆนะ
<laughs> โอ้อาตาผม
ทีมนี้ไม่มีคะแนนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหัวหน้าทีมจะชูลงหรือเปล่านะครับ
มาเซอร์เชื่อไหมผมไม่ได้ชูเลยเลย เป็นเกมที่ไม่สนุกเลยครับ
เจมส์ครับไม่มีใครลงเลยเอาทอมัสเซอร์ลงก็ชนะเลยดิโอ้โหงั้นงั้นเอาเอาไม่ลงแล้ว
ดอกไปก็ไม่ลงหรอก
โอ้
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
เกือบไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายลงครับลงลงลง
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวดูของจริงอยู่นี่ครับผมนี่ผม
เอามาเถอะถ้าเกิดไม่มีใครลงอีกปล่อยยิงฉุบเลยครับใคร
เป่าทำหาอะไรก็ต้องมาชูดกันใหม่ดิ
ว้า เอ้า อะไรอ่ะ
เอ่อได้ข่าวว่าทีมที่แพ้ต้องโดนอะไรนะโดนบอลบอลอัดนะครับดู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 ลูกทีมดูลูกทีมลูกทีมเครียด
เอาคนสุดท้าย
เดี๋ยวขออีกคนนึงขออีกคนนึงจะได้โชว์ว่าทีมเราเก่งแค่ไหนนะครับดูดู
ไม่ลง
เดี๋ยวลงก็จะเงียบกันหมดนะครับ
ตายไม่ลงเย้เราชนะแล้ว
ยังทุกคนครับเอ่อแม้มาสยอดกับยูโรจะชูตไม่ลงแต่นนท์ชูตลงลูกเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ชนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นบทลงโทษทีมที่แพ้แล้วครับผม
โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพร้อมนะครับคนลงโทษ
กู
ใครอะใครอะอ่ามาสยอดมาสยอดยืนตรงนู้นสามสองหนึ่ง
สองสาม แค่นั้นพอเจ็บป่ะเจ็บป่ะ ไม่เอาแค่นี้แหละมาเซอร์เอาแค่นี้แต่ว่าอีกสองคนแล้วแต่เขา อีกสองคนแล้วแต่เขา
โอ้ได้โลเลยคนสุดท้าย
เพราะยังไงพวกเราต้องลงโทษทุกคนอยู่แล้วนี่
ดู ต่อไปบูม อุ้ย อย่าเตะไม่เอาอย่าเตะอย่าเตะก็บอกอยู่อย่าเตะโอ้ยตายแน่เลยโอ้ย
เอาครึ่งแรงพอ
โอเค
เฮ้ยพูดอะไรกัน
อ่ะไปจับนะ โอ้ย
อ้าไม่ได้แพ้เลย
อ๋อ
อีกแล้ว
เมื่อกี้จับเมื่อกี้กล้องจับไม่ทันขอใหม่ขอใหม่
ทันทันบอกว่าไม่ทันเดี๋ยวนี้ ทัน
เออ
ไม่ทันเหรอ
เดี๋ยว
ผมว่าทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่น่าถามว่าเซ
อ่ะตอนนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งเกมนะครับเกมต่อไปก็จะต้องเล่นเป็นทีมอย่างที่เราตกลงกันไว้นะเป็นทีมนะครับ
ไม่เล่นแล้ว
เอ้าวันนี้นะครับก็ต้อง
เจ็บตูดเลย
ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบเลยถามว่าจริงเจ็บป่ะไม่เจ็บใช่ไหมนี่เป็นการแสดงใช่ไหม
มันถ้าอยากลองโดนไหม
อ๋อไม่ไม่ครับผมเซอร์ไม่ได้แพ้ครับ มีอะไรผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยแล้วเมื่อกี้ผมลงโทษนะครับอย่าไปทำกันเองนะนี่คือเรา safe สุดๆเมื่อกี้เหมือนเจ็บ
safe ตรงไหน
แต่แต่ไม่เจ็บเลยใช่ไหมไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับเห็นว่า
เป็นการแสดง
มันเป็นการแสดงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพวกเราทั้งหมดเราก็อยากจะฝากผู้ชมนะครับก็คิดถึงโรงเรียนอัสสัม
เฮ้ยผมเราคิดเกมใหม่เลยเซ่
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
เตะบอลใส่ตูดทีละคนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมแป๊บนึงคุณจะแค้นมากนะ <laughs> แล้ววันนี้เราก็ต้องเดี๋ยวก่อนครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนี่ครับเจมส์เย่ขอบคุณยูโร
ครับ
ขอบคุณบิวด้วย
ครับข้ามมัธยอด
ขอบคุณ นี่ด้วยนนท์ด้วยนะครับ แล้วนู่นตากล้องของเราขอบคุณบูมเย้นะครับ
จะเย่ทำไมครับเซอร์ผมโดนเตะใส่ตูดอะ
แล้ว โรงเรียนเรานะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดเทอมพวกเราก็คิดถึงโรงเรียนเลยมามาเล่นกัน ตรงนี้เรายืนไม่ได้ใส่แมสนี่แต่เรา distancing กันอยู่นะครับเพราะ
นี่ดิทันซิ่ง
นี่ distancing อยู่นะ
โอเค เป็นปีกเงี้ย
ก็โอเคนะครับ ก็ฝากผู้ชมนะครับ ติดตามช่อง เอ ซี Louis Marie ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีคร
ับ
เดี๋ยวจะไปเตะตูดเซอร์อีกรอบ
ับบา ย
เซอร์ใช่ไหมเป็นคนสั่งให้ยูโรเตะใส่ผมอะ
โอ้
<laughs>